เร็ว
ลุกไม่ได้
ทำไมลุกไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าไฟเยอะเกินหนูลุกไม่ได้ไง
ก็ฝึกสิ
มันลุกไม่ได้
ใกล้แล้ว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 อีกหน่อยเดียวใกล้แล้ว เร็วเบ่งพลัง เบ่งพลัง เดอะฮัก
คือไม่ได้
เออไม่เป็นไรแล้วลุกขึ้นไปได้ก็อยู่เงี้ยบ๊ายบายไปนะ
ลุกขึ้นไม่ได้
เอามาช่วยขุดหน่อยช่วยขุดหน่อย เอามาขุดนะ
น้องปานช่วยขุดหน่อยน้องปาน
มาช่วยขุดหน่อยเร็ว เอาพี่ขึ้นมาหน่อย หรือว่าจะไว้อย่างงี้
ปันโคตรมันอ่ะ
เบ่งพลังก็ดิโอ้
เอ้ ย
ไม่ได้
ไปทางโน้น
ขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้
เกือบแล้ว
ใกล้แล้วอีกหน่อยเดียว
อ้าว โอ้มาใส่ชุดว่ายน้ำมาก็ดีแล้วกลับไปเลยเปลี่ยนโอ้ย
เออไม่ใส่ชุดมา ลุกมา <laughs>